จิตใจเวลาเกี่ยวข้องคือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำเรียว่าเป็นประจำจิตี่เป็นนิสัยของจิตไม่ได้คิดได้ปรุงอยู่ไม่ได้คิด,ด,ป,รดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งน,นั้นๆจะล่วงมานานไม่นานก็ท้องวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมาจิตก็อารมณ์นั่นแหละว่าเป็นเพื่อน ความคิมน,นก็เป็นพิษเพราะไม่ทราบจะแก้ไขยังไงไม่เข้าใจไม่รู้ดีก็ต้องติดชั่อก็ต้องติดัาน,นสุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติดพราพร้อมที่จะติดภา,ายจในจิตใจไม่มีทางออกไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข เป็มีแต่ทางติดโดย่ายเดียวเมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่องให้เกิดทุกข์ระนาะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่ว่างจากความทุกข์มีอยู่ทุกแห่งทุกผลบรรดาสัตว์สังขารที่มีวิญญาณครองนอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างมนุษย์เราไม่ได้แต่ความรับภาพความแห่งความกระทบกระเทือนนั้นต้องรับภา้าด้วยกัน พติมันติดความติดความวาดความคิดความปรงุงหมายนั้นหมายนี้ล้วนแล้วตั้งแต่จิตหาเรื่องทั้งนั้นเรื่องของจิตจึงมีมากมายกายกองมากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้การตะแจจิตให้มีเรื่องอันน้อยลงไปโดยลำดับและให้มิค่าเลือกเรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมควรแก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้างเราไม่มีทางทราบได้มันเป็นอย่างนี้อันจริงต้องได้เรียนไม่รู้วิธีถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติธรรมชาติที่กล่าว เรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับจิตมันกม็มีอะไรปิดบงังโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึง,งเพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกคนใช่หรืที่ใดก็ตามในน้ําบนบกบนอากาศใกล้ดินเหนือดินจะต้องมีความสัมผัสทุกระรบรับความกตุกระเทือนจากทุกอยู่เช่นเดียวกันหมด เป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบวิธีแก้ไขดัดแปลงหรือระงับดัดกลงไปได้จึงต้องยอมอยู่กับทุกข์ทั้งๆที่ใครก็ไม่ปรารถนานผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยในอุบายต่างๆที่จะหาทางรอดออกจากทุกข์นี่จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มากเรายัง ยนงดีพวกเราหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งมวลมีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้นและเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกันนี่เราจรึงเรียกว่าได้เกียบบรรดาศักว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขา ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับศาธนาธรรมที่ถูกต้องแน่นยำเหมาะสมกัอการแก้ที่เลยนี่พูดแล้วเลยขาดต้นไปไม่ทราบสืบน่องมาจากไหนเรือนนี้พูดมันดับไปป้อมๆแล้วผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยนั้นถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับการอบรมศึกษาจึงมี ทางได้เปรียบกันอยู่มากมายนี่แหละมนุษย์เราก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการอบรมรูุบายต่างๆจากหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์นำมาสอ,สอนก็ดีที่ในศึกษาเราเรียนก็ดีเราจรึงควรถือเป็นสำคัญ เพราะการเรียนก็เพื่อจะแก้ทุกเพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแก้เรื่องทุกการปฏิบัติก็เพื่อจะตอดถอนทุกตามอุบายที่ทันสอนไหมขาดบางจําพวกหรือมีมากจาพวกไม่มีทางออกไม่รู้ทางออกจากทุกซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นอยู่ภายในกายใน,ในใจของสัตว์โลกทั้งที่เรารู้รู้ร่างนี้ มีมากมายกก่อนแต่เพราะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นจากี่เหวที่เวทตายเกิดความทุกข์ให้กระทบกระเทือนแกด่ด้านจิตใจนี้เป็นสิ่งที่ขัดโลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมากเกินมากไม่มีทางจึงต้องยอมรับกันทั้งโลกเราจะไปโลกไหนก็ไปเถอะและจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ความลำบากของสัตว์โลกด้วยกัน ไม่มีบกพร่องสัตว์ก็มีมนุษย์ก็มีจะเป็นคนชนาติท่านมันณ์ไหนก็มีมันก็เหมือนเหมือนกันเพราะธรรมชาตินี้มีอยู่ภายในใจ,จิตใจด้วยกันทั้งนั้นกานร,ปรเป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี่ก็คือความเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์สิ่งายนี้มีเชื้ออันใดสาให้เกิดหนึ่ มันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้นถ้ามนมีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นยิงเป็นทายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ดังพระพุทธเจ้ารักษาวกที่หมดเชื่อไปแล้วท่านไม่กบไม่เกิดเห็นได้อย่างชัดเจนผู้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของกิเลสเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจริงเป็นเรื่องของกิเลสจะเป็นผู้ชักผู้จูงผู้นำผู้ทำลายหรือผู้เบียดเบียนเป็นอย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นสารโลกทั่วไป จึงต้องยอมรับกันในเรื่องของทุกเพราะที่เหล็กมีอยู่ภายในใจิตใจต้องขึ้นขึ้นมานเรื่อยๆื่อเรื่องความทุกข์ความทรมานทางดน้านจิตใจจึงมีอยู่เรื่อเยเรื่อยหาทางยึดถือยึติไม่ได้ศาสนธรรมที่ถ่าสอนนี่เป็นความถูกต้องที่สุด ที่จะแกุ้ก่นี้ได้มีาศาสนาธรรมนี้เท่านั้นเมื่อเราเทียบกับสัตว์โลกทั่วไปเรื่องของพระพุทธเจ้ากับสัตว์โลกทั่วไปและอุบายของพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก้ทุกนี้เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะแลงไม่มีใครที่จะมาคิดค้นขึ้นเดินนำทางตนเองและแก้ทุกข์ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ ต้องศึกษากับครูประวาจารย์ก็มีแต่สยามภูคือผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วยังไงก็ตามอย่างผู้ที่ศึกษาม้นก็นยังดีเพราะศึกษาในแนวทางที่ถูกแล้วปฏิบัติตนพ้นไปได้โดยลาดับนี่แหละท่านว่ากองทุกกองทุกคือว่าสัจธรรมท่านว่ากระเทือนโลกอยู่น,นั้นะเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือน อย่างนั้นจริงจริงไหมจะแม้กระเทือนยังไงสัตว์ทุกตัวมีทุกข์กันทั้งนั้นประกาศอยู่ในกลางวานอยู่ภายในกาภายในจิตของสัตว์โลกโด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดแม้แต่อินพรหมก็ไม่เว้นถา้ากิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกันกิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกจะมีในสถานที่นั้นและสัจธรรมคือทุกขสัตว์ อ้วเรายกทุข์ประสาขึ้นเป็นข้อแรกประกาศผลของกิเลสอย่างโดยหนึ่งตงๆตีมทีประกาศกลางวันอยู่ทั้งกลางวัน,วนกลางคืนไม่รู้เหรอไม่เห็นหรือท่านพูดอย่างถูกต้องเลยประกาศอยูอ่กับสักคมคนทั่วไปโกนุฮาโซจิมานันโดนิดจังปัปร,ริเปร,เริปรติอันทกาโอเฮนะโอนัทถา ปฏิปังนั่งเ,เวสถะอย่างที่พูดพิศสลาวันนั้นขุดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริงและจุดที่หมายก็คือ็เมือโลกสะนี้วากนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลสเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพื่อเพลินกันไปหาอะไรนทําไมจึงไม่แสวงหาที่พึ่งเนี่ยโกนุห้าโซนหมายถึงว่า พราะรื่นเริงมันถึงนิจังปฏิเสธสติหนึ่งมัดงบไฟที่เหลือกันหาใช่าะมมันเผาผลาญตลอดเวลาทําไมจึงมีจจใจจิตใจใจเพล่ดเพลินรื่นเริงอยู่โดยไม่รู้สึกตัวปฏิปังปฏิปังนักเวสุะจริงก้ออันตกาโลเนณโอ,อนาถาคือความมืดบอดมันครอบจิตตลอดเวลาพระจะสะว่างตะวันจะกี่ดวงก็ตามความมืดของจิต สวรร์ไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นแหละตัวมืดด้วยอำนาจของที่เลสมันปิดได้อย่างนั้นเมื่อมันครอบงามจนมิดอยู่เช่นนี้ทำไมจริงต้องรื้นเริงกันอยู่ล่ะไม่แสดงหาที่พึ่งน,นานนี่แหละเป็นพระโอาวาทของพระพุเทธเจ้าเป็นพุทธภาสิ มันน่าสลกสังเวชอยู่ไม่น้อยบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายมด้จมอยู่ในกองทุกข์มาที่กลับอยู่กันแม้ตนเองก็ไม่นับได้เลยว่ากี่พบกี่าติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่สลอดทั่วถึงถึงที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จําไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงว่าชาตินู้นชาตินี้อะไรเลย เรืนองามนี้เราก็ยังจาไม่ได้ทํามาทํามาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วลืมลืมไปแล้วลืมลืมไปแล้วเฮส่วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจมันแสดงอยู่ตลอดเวลาน้วเราจะไปสามารถทราบได้ยังไงในพวกนั้นค่ะของเราที่เป็นมามากน้อยอศักศีพยานยก็คือตัวสําคัญได้แก่ที่เหล็ก ที่เป็นเชื้อให้เกิดยู่ตลอดเลวลาทุกพท,ท,ทุกชาติล้วนแล้วตั้งแต่เป็นไปเพราะที่เล็เป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องเกิดคือเราต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติปัจจุบันนี้เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะที่เลสตัวให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจน,นี่เป็นเครื่องยืนยันพบชาติของตนจะนับได้หรือไม่ได้ก็ตามว่ากี่พวกกี่ชาติที่เคยเป็นมา มันบอกอยู่ภายในนี้ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไปคําว่านักนีมันไม่ใช่นักเกิดนักตายามันก็เป็นนักแบกหามของทุกข์ขึ้นตามมาด้วยความเกิดนั่นเองแล้วก็ผึกยิ่เหลี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแดนแห่งความ้นทุกข์อยู่ที่ไหนเมื่อมีแต่ทิ่เหลี้เป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการอยู่ภายในจิตใจ มันก็มีต่เรื่องกองทุกที่มันผิดขึ้นมาให้เรานั่นเองนี่แหละแต่ละบุคคลบุคคลมีเป็นตัวนี้ท่านว่าทุกประกาศตังวันอยู่ทั่วโลกดินแดนในใจโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยสัจธรรมการสัจธรรมคือทุกขาศาสตร์ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งสมุทยรรมัยศาสตร์ก็ได้แต่ตัวพิเลสที่เป็นตัวบงการเป็นตัวผิดทุกขึข้นมา สัตว์ทั้งหลายไดยร้าความทุกข์ความทรมานนั่มันก็ประกาศกังวันอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกเนทําเมื่อมากคือข้อปฏิบตัติทางดําเนินไม่มีสัาจะทาทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตําแหน่งไม่ได้ขยายตัวเองไม่ขยับขยายตัวเองออกจากที่ที่เคยอยู่ได้สต่จิตใจของสัตว์โลก นั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของเลสข,ของทุกขสัตว์และสมูทัยสัตว์ออกจากนั้นก็ผิดมาเป็นรูปเป็นกายทุกเ,เรื่องกายทั้งหมดก็เป็นสถานที่อยู่แห่งทุกอีกด้วยนอกจากมีอยู่ภายในจิตใจแล้วยังมาแตกขแขนงออกมามีอยู่ในร่างกายของสัตว์โลกอ,อีกสองสัจจะกนี่แหละเป็นเจ้าครองโลกครองสงสารครองวัตจักร ให้หมุนให้สัตว์โลกได้หมุนไปหมุนมาเกิดแจ่เจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุดไปได้เช่นเดียวกับมดมันตายขอบดงใส่ไปแต่มาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบดงมันกลมทีเลืมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัฏจักรมันหมุนอยู่ในวัฏจักรมันก็เหมือนกับกลมเกิดแจเจ็บตายเกิดแจเจ็บตายต่อเมื่อได้สัจธรรม อันข้อที่สี่ถนอมมาเข้ามาสถิตภายในจิตใจเข้ามาแก้ไขเข้ามาระง,งับเหตุการณ์เข้ามาชำระความภายในจิตใจนั่นละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายใน,ใน,ในใจิตใจอันเป็นเรื่องของพ่เดชผิดขึ้นมาจะค่อยจางไปจงไป เรื่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละเป็นตัวกําจัดเป็นตัวชําระเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญาเขามาทํางานอยู่ในที่นี้พิเรกก็เริ่มขยายขยายไปโดยลําดับก,กันเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก่กล้ามากน้อยเพียงไหรทิเรกก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้นนี่เรียกว่ามรรคสัต ทำหน้าที่วิชัมละอธิกรทําลายวัตจักรซึ่งมีอยู่ภายในจิตของสัตว์ทาทาลายหมออนรกที่มีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โตให้แตกส่วนขึ้นเป็นอันโดยลนหนักจนกระทั่งทําลายได้โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นนิมุติปนิพานดุพ้นแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัฏจักรได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายมุนเยนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนจาคือวัฏจักรเจ้าผู้รับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเราได้แก่จิตของเราเนี่ยถัาจะทธรรมคือมรรคศัพท์นี้เป็นเครื่องทําลายนิโรธทัตว์นั้นก็คือความดับทุกข์ะโดยลาดับ,ดบอันเป็นผลมาจากมากที่มีกําลังมากน้อยนั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทําหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอเช่นอย่างมากษัตริย์ก็มาทํางานอนายู่ภายในจิตใจกิเสก็ทํางานอนายูอ่ภายในจิตใจํำนาจกิเดสจะได้มากน้อยก็อน,อนันอํานาจของมกษัตริย์และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลาดับแห่งกิเลสที่ดับไปมากน้อยจนกระทั่งมกษัตริย์มีความสามารถเต็มที่กำจกัดสมุทัยศัตร์ ให้หมดไปจากใจโดยสิ้นเชิงนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีสิ่งใดเหลือผู้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจากห้องขังคือความกดแจ็บเสียตายในวัตักผงสารอุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏจกักรนี้ก็คือศาสนธรรมมีมากแต่เป็นสำคัญถ้า นอกเหนือไปจากมรรคแปดนี้แล้วมั่มีอันในที่จะรับรองว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยลำพังความคิดเดาของตัวเองหรือด้วยความอยากของตัวเองเท่านั้นสิ่งที่รับรองก็คือสัจจะก็คือมรรคสัจสรุปแล้วก็คือคุณง,งามความดีทั้งหลายมีมรรคสัจเป็นสําคัญได้จะปัญญาสติเนี่ยเป็นเครื่องทําลายที่เลย เป็นเครื่องทําลายวัตจักรเรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไปในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายณิกิว่าหมดเชื่อแล้วอย่างนักษัตย์ได้ทําลายตัวกงจากหรือตัวเชื่อนี้ออกไปมากน้อยเพียงไรถ้าทําลายไปโดยสิ้นเชิงความเกิดอีกต่อไปก็หมดโดยไม่มีอะไรเหลือนี่เป็นเครื่องยืนยัานอยู่ภาณาจิต ของถักโลกด้วยกันและเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับม,มัรคือข้อปฏิบัติได้แก่สติปัญญาเป็นผู้ที่จะตัดสินสิ่งเหล่านี้ลงได้เรื่องกิเลสนี้ลงได้เมื่อกิเลสละเอียดหยาบเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแลคือการตัดสินวัาจ,จักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยิ้นเคง คุณนั้นจะไปม,มาตกหลุมตกตกเหนยวตกบอก่อคือความกดแจกเส็บตายรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างจัดโลกทั้งหลายที่เป็นอยู่หลานี้และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอัน่าผ่านพ้นไปแล้วถ้าพยายามมันจุนาามันจะมาเอาก็ได้แต่กากเมืองได้แต่ร่างกายนี้เจ็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บบรรดาธาตุขันไม่มาคาดขันของใครแม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกนั้นเพราะจิตใจท่านไม่สูญ่าท่านจะเสวยทุกข์เช่นกับสัตว์โลกได้อย่างไรการรับทราบความกระทบกระเทือนแห่งทุกนี้ท่านรับทราบแต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีกิเลสทั่ว,วไปนั้นเป็นไปไม่ได้ก็รับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันที่มันจะแสดงตัวเป็นที่หน,น เวลานั้นคือการสลายนี่ท่านมีด้วยกันเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเราเรื่องของขันที่เรารับผิดชอบมาเรื่องของจิตเราก็ทําความรอบคอบต่อขันเราจะไปโง่กว่าขันถ้างโง่โง่กว่าขันเราก็ยอมแบกทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในขันโดยที่ขันเขาไม่ มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากผู้ที่โง่เขานี้เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความกตุกระเืินจิตใจดยจนโดย่ายเดียวผู้ปฏิบติธรรมจึงต้องใช้ความพินิจพิจารณามีสติปัญญาความรอบครอบในธาตุในขันเจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว่าเจ็บพอเยยยากันได้ก็เย,ยียวยาเมื่อยียยาไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือจะถาพูดตังยนะยานายะนาลัสนังให้รู้เห็นตามเป็นจริงของมันเราก็อยู่ตามเป็นจริงของเราก็ไม่คลาดเคล้ากันเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ขันทนไม่ไหวขันก็แตกแต่ก็แตกสิ่งที่ไม่ใช่ขันมันยังแตกเป็นหม้อหายแตผัดต้นไม้ภูเขามันยังแตกได้ทําไมขันของคนเพียงเท่าน,นี้จะแตกไม่ได้มันเป็นกติธรรมดาเราจะหวงห้ามมันไม่ได้เอาแตก ขอให้แต่ตามหลักธรรมชาติของมันเราอย่าไปฝืนมันนี่คือว่าเรียนความรู้ตามความจริงการฝืนไม่ใช่ความจริงการฝืนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริงเมื่อรู้ตามความจริงแล้วทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มีนี่เรื่องความเกิดขึ้นมาแล้วความตามันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะไปยิงเป็นชายเป็นสัตว์ตัวใดมีเท่ากันเต็นแต่เพียงว่าต่างกันตามวาระที่จะมาถึงของขันของธาตุันั้นเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความตายเช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันในลานี้ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันนี้ด้วยกันใครจะได้เรียบเสียเปียบกันได้ที่ตรงไหนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปียกในเรื่องความตายถึงการแล้วก็ต้องเป็นไปเช่นเดียวกันเช่นผู้นี้ตายในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็สืบเนื่องกันไปนี่ก็ไม่เห็นผิดแปลกอะไรมันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากันสําคัญที่ความเฉลียวฉลาดกับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสําคัญอย่าให้จิตทุกนางโง่ต่อขันพิจารณาให้รู้หาจะทุกข์ขนาดไหนให้ทราบว่าเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันนี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่จิตรับทราบกันนี้เอาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยด้วยลําพังตนเองแต่มีความฉลาดขันเป็นทุกข์ก็ให้ทราบเป็นทุกข์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้นเพราะความรู้เท่าเทนกันน,นี่คือว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความจร,รมิงแห่งสัจธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วจะไม่มีการกระเทากระเทือนแก่ตนดจะเป็นสุขโตรู้ก็เป็นสุขโต ่าดขันตาแต่ก็เป็นสุขโตเพราะความเฉลียวฉลาดท้ายเป็นสุขโตอาความทุกข์นี้เป็นสนามรบกับวิเเป็นาใหาด้ดีเราได้กล้าวไอแล้วสู่สงครามตั้งแต่วันเกิดมาแต่เราไม่ทราบว่าเป็นสงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ยอมไหมครับ ทำลายเราตลอดมาแท้เขาเรื่อยๆเพราะเราไม่สู้นี่หวังเราหยอกทีนี้เราสู้ตองเห็นใช้ชนะอันึึงเนี่ยว่านักรบไม่ใช่นักหลบอะไรเกิดขึ้นมากับหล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 บซ่อนเขาก็ตามไปเดียวเลยเไปหลบไปซ่อนสู้มันจนอา้าหามลมเวทีนี่หวือนักมวยเอว่ะ นีเราก็นักสู้เอกสูนไปไม่ถอยพระพุทธเจ้าไม่ไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรบอย่างเอกไม่มีใครเสมอสาวกก็เป็นเดินตามพระพุทธตามเสด็จพระพุทธเจ้าพุทธังสังฆังสนังฉานีคือผู้กล้าหาญฉานไทยต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่ไม่กล้าหวีเขยเขาตีเอาตัวุ้มตูมนั่นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมัยเราก็กล้าด้วยสติปัญญา,าศรัทธาความเป็นของเราก็ชือว่าเดินตามครูนี่เรามีหวังเรามีหลักใจเรามีหวังปัจจุบันก็มีหลัก นาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้พาไปสร้างหลักให้ใจแล้วใจสุขเสียไปไหนเเาาไม่ต้องประคิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจากทําความดีทาความเฉลียวฉลาดอาดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอนี่ละเป็นตัวการสําคัญที่จะไปพบไหนๆก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตัวโง่และตัวฉลาดนี้ควรเป็นสร้างความฉลาดให้จิตเมื่อ จิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาดปัจจุบันนี่ก็ฉลาด